ชื่อหลุดใครคู่รักดาราอยากเลิกผัว แต่กลัวไม่ได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่เดากันสนั่นเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดเพจ Facebook เจ๊มอย108นั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาอีกครั้งว่า ดาราบางคู่จะเลิก แต่ก็เลิกไม่ได้ เพราะกลัวสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกไปอยู่กับพ่อ คำว่าผัวไฮโซมันค้ำคอ คนมักจะคิดว่ามีเงินเยอะกว่า อาจเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเมียเสมอ แต่หารู้ไม่ บางทีเมียก็หากินเอง จ่ายเอง ผัวไม่เลี้ยง แต่มีเงินเปย์สาวอื่น หลายคู่รับได้ที่ผัวจะมีเล็กมีน้อย เพราะผัวส่งเงินยังเปย์ทั้งเมียทั้งลูก และไม่เคยเอาชะนีอื่นมาเทียบเทียม จนออกนอกหน้า แต่บางคู่สิ เงินก็ไม่ได้ แถมยังชอบตราหน้าว่าเกาะผัวกิน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว หาเลี้ยงตัวเองแทบตาย สุดท้ายได้แต่ทำใจ อยู่เป็นของตายไปวันๆ โพสต์ลอยๆไปงั้น ไม่ได้พาดพิงคู่ไหนเลย กูเลิกลากหลา ไม่นะ ไม่ อีพิมพ์เมียท่านชาดา ซึ่งงานเนี้ยก็มีคนเข้ามาเดาในเพจเจ๊มอย108กันเต็มเลยล่ะค่ะ จะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ